สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 12 พฤษภาคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่าเมริก การ์แลนด์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐได้ออกถ้อยแถลงนะครับว่ากระทรวงยุติธรรมของสหรัฐนั้นได้มีการยึดทรัพย์สินจากคอนสแตนติน มาโลเฟเยฟมหาเศรษฐีชาวรัสเซียจำนวนเงิน 5.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐและเงินเหล่านี้ได้ถูกส่งมอบไปยังกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนเพื่อใช้ในการซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดจากสงครามที่ทางด้านรัสเซียนั้นก่อขึ้นนะครับสำหรับคอนสแตนติน มาโลเฟเยฟนั้นเป็นมหาเศรษฐีชาวรัสเซียที่สร้างความมั่งคั่งจากธุรกิจในภาคธนาคารโทรคมนาคมและก็สื่อสารมวลชนและเขาถูกดำเนินคดีในเดือนเมษายน 2565 ฐานละเมิดมาตรการการคว่ำบาตรที่เกี่ยวข้องกับสงครามแบ่งแยกดินแดนในภูมิภาคดอนบาสของยูเครนในปี 2014 ที่รัสเซียนั้นเนี่ยครับให้การสนับสนุนและการเข้ายึดไครเมียของรัสเซียด้วยสหรัฐระบุว่าทางด้านคอนสแตนติน มาโลเฟเยฟนั้นเนี่ยครับคือแหล่งเงินทุนหลักของบรรดากลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนที่ฝักใฝ่รัสเซียในประเทศยูเครน นอกเหนือจากการดำเนินคดีแล้วรัฐบาลสหรัฐนั้นยังได้อายัดทรัพย์สินของทางด้านคอนสแตนติน มาโลเฟเยฟมูลค่า 5.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นเงินที่เขาลงทุนในธนาคารแห่งหนึ่งโดยเฉพาะในเท็กซัสความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้มีขึ้นหลังจากที่สหรัฐได้ออกคำสั่งอายัดทรัพย์สินมหาเศรษฐีรัสเซียหลายคนในความเกี่ยวข้องกับการกระทำของรัสเซียในปี 2014 และการเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนในปี 2022 ซึ่งก็บอกว่านี่มันเป็นตัวแทนของการที่สหรัฐนั้นทำการถ่ายโอนเงินที่ยึดจากทุนรัสเซียสำหรับการฟื้นฟูยูเครนเป็นครั้งแรกและมันจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนี่คือสิ่งที่ทางด้านเมริกาแลนด์นั้นได้ระบุเอาไว้ในถ้อยแถลงสหรัฐได้ประกาศคว่ำบาตรพลเรือนและหน่วยงานต่างๆของรัสเซียมาแล้วหลายระลอกด้วยกันนับตั้งแต่รัสเซียนั้นได้เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 มาตรการการคว่ำบาตรของกระทรวงการคลังสหรัฐมุ่งอายัดทรัพย์สินที่อยู่ภายใต้ขอบเขตอำนาจศาลของสหรัฐอเมริการวมถึงห้ามมิให้พลเมืองบริษัทหรือว่าสถาบันการเงินของสหรัฐอเมริกานั้นทำธุรกรรมการเงินกับบุคคลที่ถูกขึ้นบัญชีดำเหล่านี้ด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยครับสหรัฐอเมริกานั้นเคยได้ร้องขอไปยังสหภาพยุโรปให้ดำเนินการในการยึดทรัพย์บรรดามหาเศรษฐีชาวรัสเซียแล้วก็ให้นำเอาทรัพย์สินนั้นเนี่ยส่งมอบให้กับทางด้านยูเครนแต่ว่ายุโรปนั้นเนี่ยได้ปฏิเสธนะครับเพราะมองว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายพวกเขานั้นอายัดทรัพย์เอาไว้เพื่อทำการตรวจสอบและก็ท้ายที่สุดนั้นจำเป็นที่จะต้องคืนทรัพย์สินเหล่านั้นให้กับบรรดาเจ้าของทรัพย์นะครับไม่สามารถที่จะนำส่งไปยังในส่วนของยูเครนได้เพราะว่า กฎหมายนั้นเนี่ยมีการควบคุมกันอยู่นะครับเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นได้ดำเนินการแบบนี้ก็คงจะต้องรอดูว่าฝากฝั่งของรัสเซียนั้นเนี่ยจะมีมาตรการในการตอบโต้สหรัฐอเมริกากับเรื่องนี้อย่างไรนะครับกับที่เขานั้นไปดำเนินการยึดทรัพย์มหาเศรษฐีชาวรัสเซียและส่งมอบให้กับยูเครนนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THAInternews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THAInternews ด้วยครับ